ครับผมมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์โรงสีนะครับ3แรง2 pole นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเขียนวงจรให้นะครับ ผมว่าวงจรมันต่อแบบไหนนะครับก่อนอื่นแล้วก็เขียน run นะครับ run ก็จะมีแค่2ก้อนตรงข้ามนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทนะครับ ก็2ก้อนตรงข้ามนะครับ ผม นี่นะครับ เขียนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ run นะครับ run ชุดที่1 run ชุดที่2นะครับ ผม เวลาวนเราก็วน หางๆนะครับ วนขวาหรือว่าวนซ้ายนะครับ ผม เดี๋ยวเราก็ออกมานะครับ ตัวนี้ run ชุดที่1นะครับ เป็น U1 ก็ U1 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น ปลาย run นะครับ เป็น U2 นะครับ แทนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมส่วนตัวนี้ก็เป็นสตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็จะต่อเหมือนกันนะครับ วนขวาวนซ้ายนะครับ วนขวาแล้วก็วนซ้ายนะครับ ต้นสตาร์ทนี่ก็ออกมานะครับ ออกมาไปเลยนะครับ นี่นะครับเป็นB1 ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปลายนะครับ ปลายสตาร์ทตัวนี้นะครับ ผม ปลายสตาร์ทก็จะมาเข้า cap นะครับ กับสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ cap นะครับ ตัวนี้จะเป็น cap ตัวนี้เป็น cap run นะครับ ตัวนี้ cap start นะครับ ผมจะออกมา2เส้นนะครับ ปลาย สตาร์ทนี่จะออกมา2เส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะเข้าสวิตช์นะครับ จะเข้าสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์หน้าทองขาวนะครับ ผม สวิตช์หน้าทองขาวเราออกมา2เส้นนี้เส้นหนึ่งเราไปเข้า run นะครับ เข้า cap run นะครับ cap run นะครับ ผม แล้วก็อีกเส้นหนึ่งไปเข้าสวิตช์นะครับ ออกจากสวิตช์นะครับ ก็จะมาเข้า cap start นะครับ ผม ส่วน cap start กับ cap run นะครับ เราเอามาพ่วงกันไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ออกมานะครับ ออกมาตรงนี้ก็จะเป็น V1 นะครับ ผม นี่นะครับ เสร็จแล้วเวลาเราเข้าไฟนะครับ เราเข้าไฟเราก็เอา นี่นะครับ U1 กับ V1 นะครับโอ้ยอันนี้เป็น V2 นะครับ ตัวนี้ V1 V2 นะครับ สตาร์ทนะครับ เข้าไฟนะครับ เสร็จแล้วก็เอา ตัวนี้นะครับ U2 กับ V2 นี่นะครับ เข้าไฟเป็น 220 โวลต์นะครับ 220 โวลต์นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ผม ถ้าเราอยากให้มันกลับทางนะครับ เราก็เอา U1 นะครับ มาคู่กับ V2 นะครับ แล้วก็เอา U2 คู่กับ V1 นะครับ มันก็จะสลับทางนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนกลับทางนะครับ ผม เวลาไฟมันวิ่งมาก็จะวิ่งมานี่นะครับปุ๊บ เนี่ยเขาจะครบวงจรนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนจะต่อซีรีส์กันไว้นะครับ ผม ต่อซีรีส์กันไว้นะครับ ก็จะไฟจะวิ่งเข้ามานี่ปุ๊บ สตาร์ททำงานนะครับ สวิตช์หน้าทองขาวทำงานนะก็จะครบวงจรนะครับ ผม พอเวลาตัดตัวนี้สวิตช์จากออกนะครับ มอเตอร์ทำงานสวิตช์จากออกปุ๊บไฟก็จะวิ่งมานี่นะครับ มาแช่ที่ cap run นะครับ วิ่งมานี่นะครับก็